โอเคสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Ghost Online ครับผมเซิร์ฟไทยนั่นเอง มี patch อัปเดตใหม่ขึ้นมานะครับ มีถุงออกมาขายเป็นถุงเกลืออีกแล้วนะครับ แต่ว่ารอบนี้เหมือนของจะดูเยอะเข้า พอสมควรเลยครับ มีหน้ากากสีดำสีขาวหน้ากากกันแก๊สพิษนี่ ถือว่าแพงกันทีเดียวเพราะว่าเลือดเพิ่มขึ้น 700 เลยนะฮะ แล้วก็มีพวกหัตถ์เทพนะฮะ เป็นมือ ข้างละ 3 เป็น 6 มือนะครับ แล้วก็อาชูล่าม่วงนี่สีสวยอยู่พอสมควรนะฮะ ส่วนมากจะเป็นหน้ากากครับส่วนใหญ่ แล้วก็มีพวก สมอเรือฮอทดอกนะฮะ เป็นไอเทมเสริมนั่นเอง ต้องดูกันว่า 68 ถุง 2,400 บาทจะได้อะไรนะฮะ ไม่อยากเติมเยอะเพราะว่าดูทรงแล้ว มันได้กันง่ายพอสมควร แล้วก็ของมันราคาไม่ได้สูงเท่าที่ควรเท่าไหร่นะฮะ ตรงนี้ เดี๋ยวมาเปิดกันเลย 68 ถุง 2,400 แคสทั้งหมด ไม่ใช่สิ 2,400 บาท มาถุงแรก ยาโลหิตดำ ถุง 2 ม่วง 7 วัน บาเลียนี้เป็นบาเลีย 10% นะ บาเลียเก๊ แล้วก็ได้เป็น หน้ากากสีขาวเลือด 100 คัมภีร์เซิร์ฟเวอร์ฮะ คัมภีร์ channel กุญแจคลัง โอ้โห ยังไม่ได้อะไรดีๆเลย จอบลาว <laughs> มาทำไมวะเนี่ย รีขึ้นชื่อ ข้าวห่อสาหร่าย แล้วก็เบ็ดไม้ไผ่ ทิ้งไว้ก่อนนะนี่ เดี๋ยวช่องไม่พอ โอเค มาต่อ ตำราทรงกฎ พึบ จอบลาวาอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ขอหน้ากากกันแก๊สหน่อย กระทะ ยังดี ได้กระทะมา กระทะนี่ตอนนี้เหมือนจะราคาประมาณ 700-800 นะฮะ โอเค เปิดต่อ คูปอง 10 ใบ ตำราทรงกรดฮะ ข้าวห่อสลาย หูของเกลือออกง่ายพอสมควรเลยฮะตรงนี้ ของเกลืออีกแล้ว เดี๋ยวเราต้องใจเย็น <laughs> เราต้องใจเย็นๆก่อน เฮ้ย มึงจะเกลือบ่อยเกินไปละ ยังไง ทรงกรด หู ยังไง จอบลาวา มา จอบลาวาอีกอันนึง โอ้โห ขุดแร่กันบานเลยทีนี้ เสริมวุธ ได้อยู่อันนี้ ยันลีหายาก โอ้โห ของแต่ละอย่าง คูปองเสริมสวย โอเค เราได้เป็น 20 ใบแล้วนะฮะ เม็ดมุ่งมั่น โอ้โห เสริมเกราะ มา กุญแจคลัง มันไม่มีอะไรที่มันดีกว่านี้แล้วเหรอฮัลโหลหน้ากากอะเนี่ยเห็นปะ ดู พูดเล็ก7 วัน ยังได้อยู่ บาเลียแดงบาเลียเก๊โอ้โหบาเลียเก๊อีก ข้าวห่อสาหร่าย คัมภีร์เซิร์ฟเวอร์โอ้โหเกลือไม่เกลือก็ดูเอานะฮะตรงนี้ ผ่านมาแล้วครึ่งทางครับพูดม่วงเล็กอีกตัวหนึ่ง3 วัน ผิดอัน กล่องหรู อ๋อเป็นกล่องสุ่มนั่นเองฮอทดอกโอ้โอเคโอเค <laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิวะฮอทดอกมาอันนึงฮะ เราลงทุนไป 2,400 บาทนะฮะในการเติมครั้งนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่ คัมภีร์เซิร์ฟเวอร์อีกหนึ่งครับ1 ชุด20 อันนั่นเอง ป้ายพลังเงินฮะอันนี้ขายได้ไม่เท่าไหร่ฮะ สุราแดงโอ้โหของเกลือเริ่มมา เสานี้ยังได้อยู่คัมภีร์ channel คัมภีร์ channel โอ้โหตำราทรงกฎ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อยากได้อยู่แล้วแหละ แต่ก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้น เสริมประดับโอ้โหมาทุกยันเลย มา20 ถุงโอ้โหเซิร์ฟพ่อค้า พึบ ศิลาสหาย เอามาให้ครบ โอเคพักก่อนพักช่วงแป๊บนึง ถู <laughs> มันเกลือเยอะไปละโอเคมา พริบตาโอ้ย ขอดีๆหน่อยขอช่อง2เนี่ยหน้ากากออกหน่อยเถอะ มาแต่อันเนี้ยโอ้โหอยากได้หน้ากาก700นะฮะตรงนี้แพงมาก แต่ว่าก็จะใช้เองนั่นแหละเพราะมันเพิ่มเลือด700ถือว่าคุ้มพอสมควรนะฮะแล้วกุญแจคลังมาอีกดอกนะเป็น3 ดอกแล้วอันนี้19 ถุง โอ้โห7 วันมาอีก ไป อะไรวะเนี่ยบาเลียแดงเก๊โอ้ อะไรวะเนี่ยสุราแดง ก็เข้าใจนะว่าถุงมันแค่35 บาทแต่แบบ โอ้ ของเกลือมันเยอะไปบางทีอ่ะ โอ้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยพักก่อนพักก่อน พักก่อน เหลือ15 ถุง14 ถุงแล้วแป๊บเดียว คุ้มไหมเนี่ยฮอทดอกกับกระทะก็ถือว่าไม่แย่นะ เอาจริงๆอ่ะ โอ้โหข้าวห่อสาหร่าย โอ้โหคัมภีร์ เอาอันนี้ขึ้นไปก่อน แป๊บนึงขอจัด ระเบียบของไอ้นี่ก่อนนะ12ถุง โอเคเดี๋ยวเรารัวๆเลย12ถุง ปึ๊บข้าวห่อ ปึ๊บยันธาตุ ปึ๊บเสริมสวยอ่ะ สุราฟ้ามา พึบโลหิตดำ เฮ้ย มึง <laughs> มึงไม่ออกของให้กูเลยหน้ากากแม่งโอ้โหเป็นแถบหน้ากากอ่ะ โอ้พูดม่วงเล็กกี่วันวะนะ7 วันยังถือว่าได้อยู่ ไปโอ้โหข้าวห่อสาหร่าย โอ้โหกินยันอิ่มอ่ะอิ่มไปหลายวันอ่ะ ตำราทรงกฎเย็ดเข้ ข้าวห่อสาหร่ายโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย พริบตา ถุงสุดท้ายขอดีๆ ปึ๊บ พูดม่วงเล็ก หน้ากากไม่ออกเลยนะฮะ สิ่งที่อยากให้ออกมากที่สุดก็คือหน้ากากแต่มันไม่ออกเลยนะฮะ 2,400 บาทกับ68ถุงทั้งหมดก็ ถือว่าคุ้มไหมก็มันก็กลางๆนะมันไม่ได้ไม่เสียเพราะว่ากระทะกับฮอทดอกนี่ค่อนข้างมีราคาพอสมควรนะฮะแล้วก็แบบพวกเบ็ดเตล็ดอะไรนิดๆหน่อยๆก็ เจ๊งแต่เจ๊งนิดเดียวนะฮะ ใครจะเติมก็ <laughs> วิเคราะห์ดูเอาเองแล้วกัน คูปองได้มา40ใบก็ถือว่าเยอะอยู่แล้วก็ได้ม่วงมา6ตัวเป็น3วันซะ1ตัวนะฮะตรงนี้ แล้วก็ ที่เหลือก็เป็นพวกจิปาถะเล็กๆน้อยๆโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้โดนไป 2,400 ก็ กลางๆไม่มีอะไรมาก โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม